ด่วนนับถอยหลังอีก 24 ชั่วโมงพายุเฟิงเฉินกระทบอีสานส่วนใต้รับมือฝนตกหนักถึงหนักมากระวังน้ำท่วม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 วันนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุเฟิงเฉินมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงดึกของวันนี้ส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้พร้อมทั้งติดตามการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยในวันนี้พื้นที่ใดจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างพื้นที่ใดจะมีฝนตกหนักพายุจะส่งผลกระทบไปจนถึงวันไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดในวันนี้เป็นฉบับที่ 11 ประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF พบว่าพายุเฟิงเฉินมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในวันนี้และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแต่จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วทั้งนี้เนื่องมาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทะเลจีนใต้ สปป.ลาว รวมถึงบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเมื่อพายุลูกนี้เจอกับมวลอากาศเย็นก็จะถูกดูดกลืนความชื้นทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและจะสลายตัวลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแต่ยังคงส่งผลทำให้ประเทศเวียดนาม สปป.ลาว รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งโดยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 23-24 ตุลาคม ส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาคเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้ามาก็ส่งผลทำให้กระแสลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยลมมรสุมจึงมีกำลังแรงส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคที่ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราประกอบกับกระแสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ประกอบกับอุณหภูมิที่เริ่มลดลงทำให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในปี 2568 นี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้สิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2569 อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนตุลาคมซึ่งเป็นช่วงต้นของฤดูหนาวบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมภาคใต้ยังคงต้องรับมือกับฝนที่ตกชุกหนาแน่นยาวๆซึ่งปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าในช่วงเดือนที่หนาวที่สุดของปีจะอยู่ประมาณกลางเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของปีและทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าปีนี้อาจไม่หนาวนานเท่ากับปีที่ผ่านมาหากจดจำกันได้ในปีที่ผ่านมามีอากาศหนาวเย็นติดต่อกันหลายวันแต่ปีนี้อาจมีระยะเวลาเพียง 3-4 วันติดกันเท่านั้นและอากาศหนาวเย็นก็จะมาเป็นระลอกขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือและดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จากการดันเข้ามาของพายุเฟิงเฉินทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักต่อเนื่องส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนในวันพรุ่งนี้วันนี้จะไม่มีฝนนะคะมีเพียงกลุ่มเมฆครึ้มลอยผ่านไปบางแดดและเริ่มมีลมหนาวพัดโชยมาตลอดทั้งวันช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้อีกด้วยจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอุณหภูมิเริ่มปรับขยับลดลงเล็กน้อยมีอากาศเย็นในตอนเช้าหลายพื้นที่มีลมหนาวพัดปกคลุมส่วนในตอนกลางวันแสงแดดจัดบางพื้นที่อาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวกันได้เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคและจะเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำหลังจากนั้นในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้บริเวณภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้มีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางแห่งประมาณ10%ของพื้นที่เท่านั้นจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยเพียงบางแห่งส่วนบริเวณภาคใต้ต้องรับมือกับฝนที่ตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางพื้นที่ในขณะที่สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยวันนี้มีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปหลังจากที่พายุได้สลายตัวลงภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องยาวๆฝนตกชุกหนาแน่นลักษณะตกหนักสลับเบากันไปต่อเนื่องจนถึงวันที่31ตุลาคมในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่28ตุลาคมหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงส่งผลทำให้การดันของความชื้นขยับสูงขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนในวันที่29ตุลาคมไปจนถึงวันที่3พฤศจิกายนแต่ยังคงเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักถึงหนักมากหลังจากนั้นให้จับตากับมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนที่จะแผ่ลงมาอย่างรวดเร็วในช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายนซึ่งในช่วงแรกอาจทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเกิดการยกตัวของกลุ่มเมฆฝนเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้จะเห็นได้จากโมเดลว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบจากแนวปะทะอากาศก่อนอย่างไรก็ดีการคาดหมายลักษณะอากาศจากโมเดลยังอยู่ระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนหากมีเหตุปัจจัยใดๆเข้ามาส่งผลกระทบแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปนะคะ ในช่วงแรกของฤดูหนาวจะมีอากาศเย็นแผ่วเบาในช่วงเช้าส่วนในตอนกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและอาจจะเจอฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งในบางวันขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามรับมือดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ